พระพุทธเจ้าคือใครในระยะเวลาที่อาจจะไม่ได้ยาวมากอะนะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์มีคำแนะนำไหมคะ
คือถ้าเป็นพี่นะพี่ก็จะดูเด็กคนนั้นนะพี่ก็พุทธเจ้าก็เป็นศาสดาแต่พี่เป็นคนไม่นั่นเลยนะ พี่ไม่ได้คิดว่าทุกคนจะต้องรู้เท่าเทียมกับเราถึงเขารู้ช้ากว่าเราเขาอาจจะชนะเราก็ได้กระต่ายอ่ะวิ่งมาตั้งไกลแต่สุดท้ายก็แพ้เต่านะคะคนที่คิดว่าตัวเองรู้ศาสนาพุทธเยอะอ่ะแต่ถ้าเด็กอินเตอร์คนนั้นนะเขาอ่านแป๊บเดียวอาจจะชนะเราก็ได้เป็นไปได้หมดอ่ะงั้นนะพี่จะเป็นคนไม่ค่อยคิดดูถูกคนหรือคิดว่าคนที่เขาไม่รู้ในวันนี้เขาจะไม่รู้ตลอดไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไม่ถึงเวลายังไม่ใช่ยังไม่ตรงกับเวลาที่เขาจะต้องมาศึกษาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะถึงเวลาแล้วอ่ะเขาอาจจะเป็นเพชรน้ำเอกในวงการพุทธศาสนาใครจะไปรู้
ใช่มีโอกาสเป็นไปได้ทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่าพี่เป็นคนมาคิดว่าแต่ว่าถ้ายังไม่ถึงเวลาขณะเดียวกันถ้าไม่ถึงเวลาของเขาแล้วเราไปยัดอะไรเขาอ่ะเขาอาจจะยังไม่อยากฟัง จริงๆบางคนอ่ะกว่าจะมายอมมาเข้าวัดจริงๆว่าตอนอกหัก คือก่อนหน้านี้ก็เข้าบ้างอะนะแต่พออกหักจริงๆแล้วถึงได้รู้ว่ามันเหมือนกับเรากำลังตกน้ำไม่มีที่ยึดเหนี่ยวอ่ะแต่พอเป็นวัดปุ๊บมันจะมีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจมันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรกับเขาสักเหตุการณ์ที่คิดว่านะหรือมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลง ที่คิดว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าถึงเวลานั้นเราก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าสัจธรรมของโลกอ่ะมันจะต้องหมุนอยู่แล้วพี่อยากบอกเด็กตลอดว่าเราไม่ใช่คนที่อกหักคนแรกตั้งแต่ยุคนี้ก็มีคนอกหักแล้วหรือเปล่าและจนเราตายไปแล้วกี่ปีเนี่ยมันก็ยังมีรุ่นต่อมาที่มาเกิดก็ต้องอกหักเพราะงั้นเนี่ยสัจธรรมตรงเนี้ยเขายังไงเขาต้องมีศาสนาเอาไว้เป็นเอาไว้เยียวยาเขาเพราะงั้นเนี่ยศาสนายังไงตัวมันเองมันดีด้วยตัวมันเองอยู่แล้วค่ะเพราะงั้นนะพี่ก็เลยไม่ค่อยกลัวว่าเด็กรุ่นใหม่อ่ะจะแบบว่าจะห่างจากศาสนาเกินไปเพราะว่าพี่แต่ว่าพี่ว่ายังไม่ถึงเวลาเขาหรือเปล่าอย่างตัวพี่อายุเท่าเขาพี่ก็ยังไม่ค่อยสนใจนะแต่พอยิ่งวันพี่กลับสนใจไปตามวันเวลาของเพราะฉะนั้นพี่ก็เป็นคนให้พี่จะดูจากความเป็นจริงไงมากกว่าอุดมคติว่าทุกคนจะต้องรู้และต้องรู้ตั้งแต่อายุอย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบว่าไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นพี่ว่าเป็นคนแบบเหมือนอาจจะใจเย็นว่าเดี๋ยวถึงวันนึงเธอก็ต้องรู้ละอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดอย่างนี้นะในความคิดพี่
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าแบบอย่างนี้ถ้าหนูจะให้คำแนะนำน้องเขาจริงๆหนูก็ตอบไปแล้วค่ะอาจารย์แต่ยังอยากได้ความข้อมูลจากอาจารย์ว่าสมมติถ้ามีคนมาถามหนูอย่างเงี้ยหนูควรจะตอบเขาว่ายังไงดีนะ
ถ้าสมมติเขาบอกว่าพุทธเจ้าเป็นใคร สำหรับพี่ก็เป็นคนที่ฉันนับถ้าพูดอย่างเงี้ยพูดกับเด็กนะพูดไปสมมติไม่พูดจริงนะก็เป็นคนที่ฉันนับถือที่สุดและเป็นไอดอลของฉันนะ บอกไปเลยแล้วไม่ถึงเป็นไอดอลก็พุทธเจ้าก็รู้ทุกอย่างปะสัพพัญญูอ่ะ แล้วก็สามารถนำทางฉันในทางที่ถูกก็บอกเลยพี่ก็จะพูดอย่างนี้เขาไปเลยอ่ะแล้วเป็นไอดอลพี่เองไงก็บอกแล้วก็บอกเลยว่าคือพุทธเจ้าพูดอะไรก็ถูกอ่ะแล้วถึงไม่ถูกถึงบางทีอ่ะที่เราคิดว่าไม่ถูกเพราะว่าประสบการณ์เรายังไม่ถึงแล้วเมื่อวันที่ประสบการณ์ถึงมันก็จริงอยู่ดีอ่ะ ไม่เป็นไอดอลของเราหรอเป็นผู้นำทางอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเทียบไปแล้วอ่ะเหมือนเราอยู่ในที่มืดๆอ่ะพุทธเจ้าก็เป็นสปอตไลท์ของพี่นะแล้วน้องไม่อยากได้สปอตไลท์แบบพี่บ้างหรอ
อ่า แล้วถ้าถามว่าแล้วพระพุทธเจ้าสอนอะไรล่ะคะอาจารย์ขาอาจารย์บีบให้หนูฟังสั้นๆหน่อยได้ไหมคะสมมติเด็กหนูเป็นเด็กนะแต่สมมติหนูเป็นเด็ก
พุทธเจ้าสอนอะไรก็สอนแนวทางชีวิตไงเพราะว่าจริงๆอ่ะบางเรื่องเราไม่ต้องไปลองเองก็ได้พระพุทธเจ้าก็บอกทางลัดให้เราไม่ดีหรอเหมือนเวลาเราเล่นบันไดงูอ่ะเราไม่ต้องเรียนเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็น1 ถึง 100ก็ได้เมื่อเราทอดลูกเต๋าขึ้นบันไดพึบไปเลยพระพุทธเจ้าก็เป็นบันไดตรงนั้นให้เราเร็วขึ้นอะไรนี่ก็จะบอกเด็ก
โอ้อาจารย์ค่ะคือพอหนูฟังอาจารย์รู้สึกว่าหนูอยากเป็นเด็กคนนั้นที่แบบว่าหนูจะต้องสนใจแน่เลยอ่ะพออาจารย์พูดแบบ
ไม่หรอกเพราะว่าจริงๆอ่ะเด็กอ่ะคือแต่ว่าการพูดอ่ะบางคนเนี่ยพี่รู้สึกว่าตอนที่มาพูดธรรมะเขาเหมือนต้องการจะบอกคนอื่นว่าเขารู้เยอะพอรู้เยอะเนี่ยพอยัดไปปุ๊บอ่ะคือคนเหมือนกับ เด็กอ่ะเด็กมันก็คือการเด็กเนี่ยนะฟังธรรมะก็เหมือนกินข้าวกินเยอะๆมันก็อิ่มป่ะกินเยอะเกินไปอ่ะพี่ก็เลยว่าต้องพอดีกับกระเพาะเขาอ่ะเราจะไม่พูดไม่ได้ว่าฉันกินอย่างเงี้ยอิ่มแล้วเด็กก็ต้องกินเท่าฉันเขาอาจจะยังกระเพาะเล็กอยู่อ่ะฟังไปทีละนิดแต่ว่าถึงวันที่โตเท่าเราเขาก็จะพอกระเพาะเท่าเราอะไรแบบนี้พี่ก็จะเป็นคนอย่างที่พี่บอกพี่จะเป็นคนค่อนข้างเข้าใจเด็กว่าถึงเวลาไหนพี่จะเป็นแบบไหนพี่จะเป็นคนที่ไม่ทำอะไรข้ามวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าอาจารย์เป็นคนที่แบบว่ามีศิลปะในการที่แบบว่า คืออะไรมาในการ สอนเด็กๆมากๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่พี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างอะไรอีกนะสมมติเขามาบอกพี่บอกว่า
อาจารย์
เขาก็จะมาพูดบอกว่าไอ้ธรรมะข้อนี้มันมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะอย่างพี่จะบอกเด็กบอกว่าเด็กทุกวันนี้ บางครั้งอ่ะพวกเราอ่ะเป็นรถเนี่ยสมมติเด็กเป็นรถนะพวกเขาเป็นรถที่มีแต่คันเร่ง แต่เธอมาเรียนกับคุณแม่คุณแม่จะเป็นคนสร้างเบรกให้เธอซึ่งเบรกเนี่ยในศาสนาพุทธเรียกว่าสติค่ะ สตินี่แหละคือตัวเบรกเพราะฉะนั้นอ่ะเธอจะเป็นรถที่ปลอดภัยเพราะรถที่มีแต่คันเร่งอ่ะวันที่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเธอจะหยุดไม่ได้แต่รถที่มีเบรกคือมีสติมันหยุดได้ค่ะ งั้นรถทุกคันจึงต้องมีเบรก แล้วคนที่เบรกลูกอ่ะคนที่สร้างเบรกให้ลูกดีที่สุดคือพ่อแม่พ่อแม่ต้องเป็นคนให้สติลูกในการสอนลูกว่าอะไรควรทำไม่ควรทำบางครั้งอ่ะลูกอาจจะไม่บอกว่าฉันรู้แล้วแต่ลูกซึมซับในสิ่งนี้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำโดยดูจากพ่อแม่ครับ พี่คิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม
อันนี้อย่างนี้ก็เป็นศาสนาพุทธใช่ไหมเพราะกิ๊กก็ต้องรู้ว่าหัวใจของศาสนาพุทธคือสติคือการติดเบรกให้คนว่าบางทีอ่ะเราหลงระเริงอะนะเราเหลิงเราหลงระเริงเป็นเพราะว่าเรามีแต่คันเร่งเราขาดเบรกหรือเปล่าเบรกตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ชีวิตเราอะได้สติแล้วกลับมาดำเนินชีวิตอย่างปกติที่รถมันต้องควรจะเป็นนะครับ
อาจารย์มีตัวอย่างอื่นๆไหมคะอย่างของเด็กๆที่เขาถามคำถามอาจารย์ฟังอาจารย์แล้วเพลินมากเลยค่ะชอบจังเลยอ่ะติดเบรกให้ตัวเอง
เด็ก บอกว่า เด็กส่วนใหญ่อะเขาไม่ค่อยถามเพราะพี่พูดค่อนข้างเคลียร์เพราะพี่นึกอยู่อย่างเดียวว่าเด็กมาเรียนกับพี่เนี่ยเป็นระบบแบบบางครั้งเป็นออนไลน์เป็นเหมือนทีวีเพราะฉะนั้นน่ะกิ๊กเข้าใจไหมว่าละครเนี่ยที่อย่างสมมติกิ๊กเล่นน่ะกิ๊กต้องเคลียร์ในการเล่นไม่ใช่ว่า เอาพอละครจบเขาถามพี่กิ๊กครับประโยคที่พี่กิ๊กพูดแปลว่าอะไรครับมันไม่ใช่ใช่ไหมมันต้องให้เด็กให้คนดูเขารู้ทันทีพี่ก็คิดว่าพี่ต้องเคลียร์ตรงนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยมีคำถามอะไรจากเด็กเพราะพี่ต้องเป็นคนคิดมาก่อนแล้วว่าประโยคที่จะพูดไปอย่างนี้เด็กเข้าใจง่ายเด็กเข้าใจยากอะไรแบบเนี้ยหรือจะทำไงให้เด็กเข้าใจเร็วเร็วกว่านั้นน่ะนึกออกไหมครับ
อ๋อค่ะอาจารย์และอาจารย์มีความเห็นยังไงคะถ้าเกิดว่าลูกศิษย์อาจารย์บอกว่า หนูไม่มีศาสนาค่ะอาจารย์
หนูไม่มีศาสนาพี่ก็บอกนะเป็นไปตามกาลเวลา เดี๋ยวหนูเจออะไรหนูก็จะรู้เองว่าหนูจะต้องมีหรือเปล่าอะไรเงี้ย พี่ก็เห็นพี่คนพี่พูดนะเราจะไม่มีแฟนโอ้โหแต่งคนแรกเลย แต่งคนแรกเลยค่ะเราไม่มีแฟนนะคะเราไม่มีศาสนาพี่ก็เห็นตั้งหลายคนพูดจริงๆเขาก็มีแหละแต่เขาอาจจะยังแบบว่าเขาก็ตอบแบบเขาก็ไม่ได้ตอบแบบเอาจริงเอาจังมากกับคำพูดเขาหรือเปล่าเขาก็พูดแบบนั้นเขายังไม่ได้นับถืออะไรเยอะแยะแต่ถึงวันจริงๆของเขาแล้วอ่ะพี่ว่าทุกคนเขาก็จะรู้ว่าทางเขาต้องไปยังไงพี่ก็เลยเป็นคนไม่ซีเรียสกับคำตอบตรงนี้เพราะว่า พี่จะไม่ดูแต่คำพูดพี่ดูที่การปฏิบัติเหมือนที่บางคนบอกว่าเขาจะไม่ทิ้งเราอ่ะวันหนึ่งอาจจะทิ้งเราก็ได้ ถูกไหมกิ๊กส่วนคนที่ไม่เคยบอกว่าจะทิ้งเราแต่วันนึงเขาจะอยู่กับเราก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะอย่าไปดูที่คำตอบเขาดูที่การปฏิบัติเขาหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงทุกวันนี้พี่อยู่กับเด็กพี่จะบอกว่าเลิกพูดอุดมคติได้แล้วอ่ะทุกวันนี้เราควรจะพูดในสิ่งที่มันปฏิบัติได้จริงๆในสังคมไม่ใช่ว่าขึ้นมาแบบจะอย่างงู้นจะอย่างนี้แต่จริงทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากคำพูดอ่ะมันสวยหรูมันดูดีอยู่ในโซเชียลแต่ว่าในปฏิบัติมันทำไม่ได้อ่ะยกตัวอย่างเช่นสมมติเราบอกว่าเราอะรักเธอเราอยากให้เธออยู่ด้วยกันตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้ว่าอย่างน้อยตอนเข้าห้องน้ำมันก็ต้องแยกกันเขาบอกว่ามันจะไปติดกันได้ยังไงอ่ะ คือปฏิบัติจริงมันไม่ได้อ่ะพูดอ่ะมันได้แต่มันดูสวยหรูเนาะแต่ปฏิบัติมันไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ก็เลยคิดว่าทุกวันนี้เวลาพี่ดูคนพี่ก็จะไม่ได้ค่อยไปดูจากคำพูดคนเท่าไหร่อ่ะพี่จะดูจากสิ่งที่คือบางทีคำพูดเราอย่าไปคิดอะไร 100% แบบนั้นอ่ะดูปฏิบัติคนดีกว่าเพราะว่ามันจะชัดเจนกว่าค่ะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ขำมากเลยอะค่ะ
ทำไม
คือแบบว่าฟังอาจารย์แล้วมันเห็นภาพเลยอะเห็นภาพ
มันจริงมันจริงคือจะหรือคนจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะกิ๊กแต่เราก็ไม่รู้มันทำได้อย่างนั้นหรือเปล่าเราดูต่อไปดีกว่าไหมอ่ะกิ๊กก็เห็นว่าสังคมทุกวันนี้มันเป็นแบบนั้นนะทุกคนพยายามพูดมันดูดีแต่สุดท้ายก็คือทำไม่ได้ ใช่ไหม
และ อาจารย์มีมุมมองไงกับการที่ทุกวันนี้เราจะมีข่าวเยอะมากค่ะอาจารย์ข่าวอันนี้หนูเรียนอย่างนี้เลยค่ะคือมันจะมีเป็นช่วงๆใช่ไหมคะช่วงนี้ข่าวนี้ดังดังเสร็จก็เอาเปลี่ยนไปแล้วก็เป็นข่าวใหม่ดังขึ้นมาอีกเวลาที่เราดูข่าวเราเสพข่าวอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงไหมคะว่าข่าวต่างๆที่มันแบบดังขึ้นมาช่วง ข้ามคืนอาจจะสักพักเป็นอยู่สักพักเดี๋ยวเปลี่ยนไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยข่าวต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั้งดีและไม่ดีต่าง
คือพี่จะบอกว่าข่าวมันก็เหมือนคลื่นไหม มันก็คลื่นมันก็มาเรื่อยๆมันก็มาไม่หยุดนะแล้วข่าวอ่ะการที่ข่าวมันจะอยู่นานแสดงว่าคนต้องสนใจมีประเด็นให้คนสนใจเพราะถ้าไม่สนใจไอ้นักข่าวมันเสนอคนก็เบื่อเมื่อไหร่จะเปลี่ยนข่าวอะไรสักทีอย่างเงี้ยแต่ตราบใดก็แล้วแต่ที่คนรู้สึกข่าวนี้มันยังมีมุมมองเขาก็ยังเสนอได้แล้วแต่พอเขานักข่าวจะรู้ไงว่าพอเริ่มแบบคนเริ่มดูน้อยแล้วก็แสดงว่าเริ่มไม่น่าสนใจแล้วนะคนเขาก็เบื่อแล้วหรือเปล่าพูดแต่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าก็ต้องมีเรื่องใหม่ๆมาพูดแต่เพราะคน คือมัน พี่ไม่อยากจะพูดนะหลายคนก็มีความสุขกับการรู้เรื่องคนอื่นนะเนาะงั้นในการมีรู้เรื่องคนอื่นก็สลับไปสลับมามันก็สร้างความสุขได้พี่คิดว่าอย่างนั้นนะแล้วยังไงอ่ะพี่ก็ชอบคิดว่าข่าวมันเหมือนคลื่นคลื่นอ่ะคลื่นมันมามันก็ต้องมาตลอดมันไม่หยุดตลอดหรอกแล้วเรื่องราวมันคือ story มันเกิดคนมันกี่คนอ่ะกิ๊กมันไม่ใช่มันอยู่กันเราแค่ 3-4 คนหรืออยู่ที่อยู่กับกิ๊ก2คนในสังคมโลกตั้ง 6,000 กว่าล้านมันก็ต้องมี story ที่มันจะเพียงแต่วันนี้จะเป็น story ของใครที่ขึ้นมาแล้วของใครจะเด่นกว่าของใครใครจะสู้ใครอะไรแค่นั้นเองพี่คิดว่าอย่างนั้นครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะคะอาจารย์ค่ะว่ามีคำถามเพิ่มมาไหมนะคะอาจารย์ค่ะมีใครอยากถามอะไรอาจารย์ไหมคะส่งคำถามมาได้เลยนะคะ นะคะอาจารย์
ส่วนใหญ่อะพี่จะเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยอะไรจะพูดยังไงดีอะพี่เป็นคนแบบตอบคำถามใช่ไหมกิ๊กพี่ก็จะเป็นคนตอบคำถามแบบสบายๆพี่ไม่ค่อยไปลงลึกสักเท่าไหร่กับหลายๆเรื่องนะ
เข้าใจค่ะอาจารย์
แล้วพี่ว่าถึงแต่พี่จะถึงว่าถึงเวลาจริงๆแล้วทุกอย่างมันจะเป็นเวลาของมัน
อ๋อ อาจารย์ค่ะทีนี้เนี่ยอย่างคนที่ เออนะคะอย่างคนที่อย่างเนี้ยค่ะอย่างเพื่อนๆบางคนเนี่ยที่เขาเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็น้องหมาน้องแมวก็แบบว่า สูญแบบว่าจากเขาไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีเพื่อนๆถามกิ๊กมาหลายท่านเหมือนกันเวลาที่เราไลฟ์สดธรรมะกันอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะมีข้อแนะนำยังไงเขาทำใจยังไงกับการสูญเสียสัตว์เลี้ยงอย่างนี้ได้บ้างไหมคะอาจารย์คะหรือว่าเพื่อนๆบางท่านเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะหนูขอเป็นอีกสองคำถามสุดท้ายแล้วกันค่ะอาจารย์ค่ะ
พี่เองก็มีพี่มีหมานะคะที่พี่รักมาก เนี่ยเพิ่ง เอาเสียไปไม่ถึงปีเลยอ่ะ เพราะว่าเวลาพี่ลงมาจากข้างบนใช่ไหมกิ๊กรู้ป่ะหมาตัวเนี้ยนะครับเขาจะต้องมาเขาจะไม่ให้พี่ไปไหนเลยจะต้องหยุดแล้วเขาจะเลียพี่ เลียนิ้วเท้าพี่10 นิ้วทีละนิ้ว พี่ต้องยืนให้เขาเลียแล้ววันหนึ่งเขาไปโอ้โหกิ๊กพี่ร้องไม่หยุดเลยอ่ะร้องไม่หยุดร้องเป็นวันๆเลยอ่ะ ใช่แต่พี่ถามว่าพี่ผ่านมาได้ยังไงพี่ก็ เวลาค่ะ พี่ว่าเวลามันทำให้ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็พี่ก็ยังคิดว่าถ้าแบบว่าเรามีบุญเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันได้ใหม่พี่เป็นคนคิดว่าบางทีเรากลับไปคิดอันนี้เป็นวิธีนี่นะพี่บางทีเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเรากลับมาไม่ได้อย่ากลับไปคิดเพราะมันทำมีแต่ความเศร้ามันจะดึงลงไป เรามองไปข้างหน้าว่าวันหนึ่งถ้าเรากับเขาอะ ถ้าเขารักเราจริงๆเขาจะเกิดมาเป็นหมาตัวใหม่ให้เรามองไปข้างหน้าดีกว่าในสิ่งที่เป็นไปได้เพราะในเรื่องอดีตมันเป็นไปไม่ได้แล้วอะเราต้องคิดในสิ่งที่เป็นไปได้ค่ะแล้วก็ถ้าเราคิดถึงเขาเขาก็ต้องคิดถึงเราจิตใจที่มันเชื่อมโยงกันเดี๋ยวเขาพามาหาเราเองแหละ ที่อาจจะเป็นหมาตัวใหม่เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะพี่จะเป็นคนอย่างเงี้ยแต่สิ่งไหนที่เราคิดไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วมันแก้ไม่ได้ไม่มีประโยชน์มันคิดเสร็จมันก็จะร้องไห้ร้องไห้เราคิดไปถึงว่าตอนนี้เขาไปตรงอยู่ตรงจุดนั้นแล้วหมาเนี่ยนะคะเขาอาจจะมีจิตเนี่ยคิดถึงเราเขาก็อาจจะแบบหาทางแหละขนาดเรายังร้องไห้หาทางจะเจอเขาเขาก็ต้องหาทางมาหาเราเหมือนกันแหละพี่เป็นคนเชื่อเรื่องความรักที่แบบมือสองเนี่ยนะ คือในเมื่อเรารักเขาเขารักเราเดี๋ยวเขาก็มาหาเราก็พี่ก็คิดว่าในอนาคตอ่ะความรักมันไม่พังมันไม่ไปไหนหรอก ถ้าไปดูหนังสือของพี่โจมนทนีเขาจะบอกว่าแล้วเราจะข้ามเวลามารักกัน
อืมค่ะอาจารย์ค่ะแล้วสำหรับคนอย่างอาจารย์เคยมีนักเรียนที่มาเรียนกับอาจารย์แล้วเป็นไม่สบายเป็นซึมเศร้าหรือเป็นอะไรอย่างนี้ไหมคะอาจารย์คะ
โอ้โห เยอะมาก แต่เขาอยู่กับพี่เขาก็ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่เพราะพี่ก็จะถามเขาเป็นอะไรพี่จะถามเขาก่อนคือซึมเศร้าต้องดูว่าเรื่องอะไรแล้วก็มันต้องเข้าไปตรงที่ pain point ของเขาว่าจุดของเขาเพราะบางครั้งอ่ะถ้าเราจับผิดจุดอ่ะเราก็จะไม่เข้าใจเขาบางคนอาจจะเป็นแบบว่า เขาอยากได้ตรงจุดนี้ได้ความรักจากใครคนหนึ่งแต่เขาไม่ได้เราก็ต้องไปแก้ตรงนั้นอ่ะแต่เราต้องคุยกับเขานะต้องคุยไปเรื่อยๆคุยจนเรารู้ว่า point สำคัญเขาอยู่ตรงไหนนะบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับออฟฟิศเรื่องเกี่ยวกับงานบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อบางคนเรื่องเกี่ยวกับแม่เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องไปหาเขาก่อนว่าเขาเกิดจากอะไรโดยการคุยไปเรื่อยๆพอคุยไปเรื่อยๆปุ๊บอ่ะเราอยู่ พี่ว่าเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่ามันเกิดจากอะไรแล้วเราก็จะมีข้อแนะนำเขาสำหรับพี่นะ เราก็ต้องบอกเขาว่าพี่คิดว่าต้องมีเวลาแต่อย่างไรต้องมีเวลาต้องคุยกันระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าคุยกันแป๊บเดียวอย่างเช่นสมมติว่ากิ๊กมาถามพี่2
ค่ะ
นาทีแล้วตอบพี่ตอบไม่ได้เพราะว่าบางทีอ่ะกว่าบางคนเขาอาจจะแบบยังไม่ได้มาพูดในสิ่งที่มันเป็นจุดสำคัญของเขาแต่พอเราคุยไปนานๆเราจับประเด็นได้ว่าทั้งหมดมันเกิดจากอะไรบางคนเนี่ยมันเกิดจากเรื่องอะไรทำให้เขาเกิดความซึมเศร้าเขากำลังผิดหวังเรื่องอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดพี่จะบอกว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่เราคิดไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อ่ะเราต้องเลิกคิดแล้วเราเดินไปข้างหน้าเพราะข้างหน้าเนี่ยความหวังมีได้เสมอพี่บอกทุกคนว่า dream your dream คนเราอ่ะสามารถที่จะฝันในสิ่งที่มันความฝันมันก็เป็นไปได้ในอนาคตแต่เรื่องอดีตมันจบไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้อาจารย์วางเป้าหมายชีวิตตัวเองยังไงบ้างคะ
วางเป้าหมายในชีวิตอะไรเหรอพี่ก็ พี่ขอมีชีวิตทุกวันที่ทำประโยชน์ให้คนอื่นพี่คิดแค่นี้
โอเค
แล้ว ใช่พี่ก็มีความรู้สึกแบบนี้แล้วก็พี่แบบอยากมีแล้วก็ อยากมีเวลาให้กับคนที่เรารักอย่างเช่นสมมติมีกับกิ๊กอย่างกิ๊กมาหาพี่ใช่ไหมอยากมีเวลาคุยกับกิ๊กเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็อยากให้คนรอบข้าง มีความสุขพี่คิดเท่านี้นะ อันนี้ไม่ได้ตอบแบบคำถามเป็นแบบนางงามหรือปฏิบัติไม่ได้นะนี่พี่พูดจริงๆเพราะว่าพี่คิดว่าชีวิตพี่ต้องการอย่างนั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นสิ่งที่พี่ชอบมากคือการได้ทำบุญพี่เป็นคนชอบทำบุญเลยอะชอบทำบุญมากๆเลยว่าเรามีโอกาสได้ทำบุญอะไรแบบนี้นะแต่การทำบุญของพี่อาจจะไม่เหมือนคนอื่นคือทำบุญแล้วพี่ไม่ชอบตะโกนอะพี่ขอทำบุญแบบเงียบๆอะอยู่ในมุมของพี่ว่าได้ทำบุญแล้วอะไรเงี้ย
อาจารย์คิดว่าการที่อาจารย์ชอบทำบุญอาจารย์เล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะอาจารย์ชอบทำบุญแบบไหนบ้างแล้วก็อาจารย์คิดว่าการทำบุญน่ะให้ประโยชน์อะไรกับอาจารย์บ้างคะ
การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำที่วัดค่ะ ทำที่ไหนก็ได้บางทีทำกับคือบางคนน่ะ ที่พูดเลยนะคะ ออกไปทำบุญกับวัดก็ดีกับพระก็ดีแต่กับคนในออฟฟิศไม่เคยเผื่อแผ่อะไรเขาเลย ไม่เคยเผื่อแผ่อะไรเขาเลย นายจ้างบางคนนะคะ ไม่เคยให้ขนมอะไรลูกน้องกินแม้กระทั่งถุงเดียวแต่ทำบุญกับคนอื่นทุกวันแต่คนใกล้ชิดไม่เคยเลยอ่ะ ซึ่งบางทีอ่ะ พี่มีความรู้สึกว่าการทำบุญอะเราต้องทำกับทุกคนนะ ที่เราจะทำได้ไม่ใช่มี pattern ว่าฉันต้องทำที่วัดหรือฉันต้องทำที่ศาลเจ้า หรืออะไรแบบนี้ แล้วบางครั้งเนี่ยเราโอบอุ้มช่วยเหลือใครอ่ะได้เราก็ต้องทำแล้ววิธีหนึ่งในการทำบุญคือการฮิวใจ ฮิวใจเนี่ยให้กับเพื่อนบางทีอ่ะเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาเศร้าเรื่องอะไรอ่ะเราแค่เขาระบายเขาแชร์ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งทำให้เขามีความสุขสิ่งใดก็แล้วแต่ทำให้คนอื่นมีความสุขอ่ะ พี่ว่าอันนั้นนะคือการทำบุญ นั้นการทำบุญของพี่จึงไม่ใช่หมายถึงว่าการที่ต้องไปเสียเงินอย่างเดียวบางทีเราอาจจะใช้เป็นจิตอาสาด้วยใจก็ได้ใช่ไหม เพื่อนเราอกหักเราก็ต้องอยู่เคียงข้างเพื่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ฮิวใจเขานี่ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งอะทำบุญคือการสิ่งที่ทำให้คนอื่นอะที่รอบข้างเขามีความสุขพี่คิดว่าแบบนี้แล้วก็ อันนี้อะกิ๊กพี่เป็นคนที่สอนหลายๆศาสนานะเพราะพี่ไม่ได้สอนแต่พุทธคริสต์อิสลามพี่สอนพราหมณ์พี่สอนอะไรอะอย่างศาสนาหนึ่งอะก็อย่างศาสนาหนึ่งศาสนาคริสต์ที่พี่สอนอันนึงคำสอนที่ดีมากคือว่าคือคนเราอ่ะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะของชิ้นเนี้ยจะ มีคุณค่าก็ต่อเมื่อเป็นเอาของชิ้นเนี้ยเมื่อเราเนี่ยได้เป็นคนให้คนอื่นเป็นของขวัญที่เราให้คนอื่นเหมือนบางครั้งอ่ะของชิ้นนี้อยู่ตรงนี้มันอาจจะไม่มีประโยชน์กับเราแต่เราให้คนอื่นอ่ะมันอาจจะเป็นประโยชน์กับเขาแล้วก็มันได้สร้างความสุขให้กับคนคนหนึ่งอ่ะของขวัญน่ะ ของมันจะมีคุณค่าตรงนั้นอ่ะเมื่อเราได้มอบเป็นของขวัญและสร้างความสุขให้คนอื่นมากกว่าสร้างความสุขให้ตัวเราเองอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอา อาจารย์ค่ะอาจารย์สอนหลายศาสนาพอฟังอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์เพราะอาจารย์เพราะก็เป็นอยู่ในหลักสูตรที่นักเรียนเขาต้องเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อาจารย์คะอาจารย์อยากให้อาจารย์แชร์นิดนึงได้ไหมคะว่าอย่าง ศาสนาอื่นๆน่ะมันจะมีอันไหนที่มันเป็นข้อดีแบบที่เขาสอนแล้วมันเป็นอะไรเป็นจุดเด่นเป็นประเด็นที่สำคัญที่เราสามารถอย่างคนพุทธอย่างเราเนี่ยเราสามารถน้อมนำมาใช้บ้างได้ไหมคะหรือว่าจริงๆมันอาจจะเหมือนกันด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะ
เนี่ยรักทุกศาสนานะคะเพราะว่าทุกศาสนาเนี่ยสอนให้ทุกคนเป็นคนดีอย่างศาสนาคริสต์เนี่ยเขาบอกว่าใครตบแก้มอะไรนะใครตบแก้มใครตบแก้มขวาใช่ไหมตบแก้มขวาเนี่ยนะคะให้เราเนี่ยยื่นแก้มซ้ายไปเขาตบ กิ๊กรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะถ้าเราเป็นคนถนัดขวาเนี่ยเราไม่สามารถตบแก้มขวาคนอื่นได้ กิ๊กลองตบดูสิเพราะกิ๊กเล่นเป็นนางร้ายมาก่อน
ไม่ได้ก็ต้องตกฝั่ง
ไม่ เอามือจริงๆเวลาเราตบเรากิ๊กถนัดขวาหรือถนัดซ้าย
ขวาค่ะ
ขวานะอ่ะเราตบปุ๊บเราจะต้องโดนแก้มไหนเขา
เส้นซ้ายเขา
แต่ในคัมภีร์ของคริสต์จะเขียนว่าใครตบแก้ม ขวาให้ยื่นแก้มซ้ายไปตบก็มีมันจะมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ คำว่าตบแก้มปกติที่ถนัดขวาใช่ไหมที่ตบอาจจะต้องโดนซ้ายงั้นถ้าเราตบข้างขวาแปลว่าหลังมือนะคะ
เราจะหมายความว่าไงคะอาจารย์
ก็โมโหไงเพราะปกติอะกิ๊กเล่นละครเองกิ๊กก็ต้องรู้ว่าเราตบแบบนี้คือโมโหแต่ถ้าหลังมือนี่คือสุดเลยนะ ใช่ไหมกิ๊กลองเทียบดูก่อนครับคือพี่เป็นผู้กำกับอ่ะพี่จะบอกกิ๊กว่ากิ๊กจะตบอย่างนี้นะปกติให้หลังมือหลังมือนี่คือแบบสุดนะก็แปลว่าขณะที่คนหนึ่งอะโมโหเรา ก็อย่าไปแบบรุนแรงตอบเขาให้ลงนิ่งตอบเขาไงครับ
อ๋อ
คือตรงนี้มันคือใช้แบบคล้ายๆกับใช้ความนิ่งและใช้แบบให้คนนั้นเขาได้สติว่าเขาตบขนาดนี้เรายังไม่ตบเขากลับเขาจะได้สติว่า มันเกินไปไหมวะที่แกทำกับฉันอย่างนี้ เนี่ยค่ะอย่างคริสเนี่ย มันก็จะมีบางอย่างที่มันซ่อนแต่ว่าถ้าเราแปลตรงๆอ่ะข้างหนึ่งข้างหนึ่งเราไม่ได้คิดอะไรก็ไม่มีอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ค่ะและอิสลามก็สอนดีตั้งหลายหลายศาสนาที่ว่าเขามีคำสอนอิสลามก็สอนให้เป็นคนที่แบบ ยังไงมีเหตุมีผลนะมีเหตุมีผลแล้วก็สอนเรื่องอย่างเช่นอันหนึ่งที่พี่ชอบมากๆในศาสนาอิสลามคือสกาตสกาตคือการแบบให้ทานอ่ะคือมีแล้วต้องรู้จักแบ่งปันคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่นพี่ก็ชอบมากเลยนะคะแล้วก็ศาสนาอะไรอะศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาก็มีคำสอนคือจะมีในทุกศาสนาแล้วซิกพี่ชอบตรงเรื่องความถ่อมตนให้เรารู้สึกว่าถ่อมตนพี่รู้สึกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วว่ากิ๊กคนที่ถ่อมตนคือคนที่ไม่ตะโกนพวกตะโกนอะคือมันคือแสดงออกหมดเลยอะพวกถ่อมตนคือไม่ตะโกนนะคะ ไฟอะกิ๊กเมื่อเราไปเปิดเตาแก๊สอะเราจะเห็นว่าตาไฟมีสองสีคือสีฟ้ากับสีส้ม
เหลืองสีส้ม
ใช่แล้วกิ๊กรู้ใช่ไหมว่าไฟที่แรงร้อนแรงกว่าคือสีอะไรคะ
ไม่ทราบเลยค่ะอาจารย์ค่ะสีส้มเหรอคะสีฟ้าข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
สีฟ้านั่นหมายความว่าการที่เราเป็นคนถ่อมตนหรือเป็นคนที่เหมือนไฟสีฟ้า มันก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีอะไรนะสีส้มมันอาจที่จะแบบว่าสู้เราไม่ได้ด้วย เข้าใจไหมคือคนเราอ่ะคืออย่างสมมติอย่าง ที่จะบอกว่าอย่างคนบอกว่าทำไมต้องอย่างฝรั่งเขามีธรรมเนียมหนึ่งแต่พี่ก็เข้าใจเขานะเขาบอกว่าทำไมต้องยกมือไหว้อย่างเงี้ยทำไมเราไม่แบบทำไมเราต้อง ไม่เน้นความเท่าเทียมกันไม่ต้องยกมือไหว้แต่พี่เห็นทุกวันนี้ใครๆคืออันนี้เป็นการแบบเถียงกันทางด้านความคิดนะไม่ใช่ในชีวิตจริงเพราะชีวิตจริงพี่เห็นฝรั่งเขาก็ยกมือไหว้กันเยอะแยะเพราะมันเป็นธรรมเนียมที่น่ารักพี่ก็จะบอกว่าคือการที่เราอ่อนน้อมถ่อมตนมันทำให้เกิดความรักกิ๊กก็ลองคิดดูนะคนคนหนึ่งยืนแบบนี้อีกคนหนึ่งยืนแบบนี้ มันเกิดเป็นความรักไม่ได้ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนกิ๊กดูสิมันกลายเป็นอะไรเนี่ย ไปหรอ ทุกอย่างมันเกิดจากการที่เราอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นแหละมันทำให้เราเกิดความรักกันนั่นเองค่ะ
โอ้อาจารย์ค่ะคือฟังอาจารย์แล้วแบบชอบจังเลยเพราะว่าอาจารย์ก็บรีฟสั้นๆให้พวกเราฟังนะว่าที่อาจารย์ศึกษามาต้องมาสอนเด็กๆเป็นยังไงบ้างแล้วก็จริงๆหลักคำสอนในทุกๆศาสนาก็เป็นอะไรที่ถ้าเราศึกษาแล้วนะคะก็มีอะไรดีๆที่เราสามารถจะนำมาประพฤติปฏิบัติได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งนะกี้ที่พี่จะชอบสอนเด็กๆมากๆเลยพี่ว่าดีมากคือศาสนาคริสต์อ่ะจะสอนให้เรารักตัวเอง ซึ่งคำว่ารักตัวเองอ่ะบางคนเข้าใจว่าแปลว่าเห็นแก่ตัวแต่ความจริงในศาสนาคริสต์แต่ไม่ได้สอนเห็นแก่ตัวรักตัวเองเพราะว่าเห็นคุณค่าของตัวเราเอง ใช่ไหมพี่จะพูดกับเด็กเสมอนะกิ๊กว่าอย่างเช่นอะไรอ่ะกิ๊กพี่จะบอกว่า เออเราอ่ะเหมือนกับแบงค์ร้อยนะกิ๊กแบงค์ร้อยเนี่ยที่เราเพิ่งไปเอาออกมาจากแบงค์ชาติออกมาเลยอ่ะ นะที่เป็นแบงค์เนี้ยมันจะใหม่มากเลยกิ๊กเห็นไหมจับแล้วโอ้มีความสุขและอีกแบงค์ร้อยอ่ะที่มันผ่านการใช้มือมากสกปรกอ่ะ มากเลยอ่ะแต่แบงค์ร้อยทั้งสองแบงค์เนี่ยเมื่อเราเดินไปซื้อของมันก็ซื้อได้100เท่ากัน ชีวิตเราก็เหมือนกันถึงชีวิตเราจะผ่านอะไรมาเนี่ยเลวร้ายเหมือนแบงค์ร้อยแบงค์นั้นเราก็ยังมีค่า100เท่ากับแบงค์ร้อยใหม่อีกใบเสมอเลย เราต้องรักตัวเองไว้ต้องเห็นคุณค่าตัวเองใครอาจจะไม่เห็นคุณค่าเราแต่เราก็เป็น100นั้นเสมอ
อุ้ยสาธุค่ะอาจารย์ชอบอ่ะชอบจังเลยแล้วนอกจากนี้เรายังจะมีวิธีการที่เราจะมีมุมมองที่เราจะรักตัวเองแล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเองได้ไหมคะอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายๆอย่างมันทำให้เราลืมที่จะรักตัวเองแล้วก็ให้คุณค่าตัวเองค่ะอาจารย์คะ
ก็เรายังมีคุณค่าอีกเยอะแยะกิ๊บเรามีคุณค่าเสมออะแต่ว่าบางทีเราอาจจะไปโดนแบบเราไปแคร์ผิดคนหรือเปล่าเราไปฟังเสียงที่ผิดหรือเปล่าเขาเรียกว่าเสียงก้องในห้องแคบ ห้องแคบๆคือในความคิดของเราแล้วเราไปฟังเสียงคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าเราแต่คนที่เขาเห็นคุณค่าเราอ่ะเขาก็จะเห็นคุณค่าเราเสมอ คนที่เขารักเราเขาก็รักเราอย่างค่ำคนที่เขาไม่รักเราเขาไม่ได้มีอะไรที่เป็นจริตที่ตรงกับเราเขาก็ไม่รักเราอ่ะบางครั้งเราก็ไม่ต้องไปฟังอะไรมากนะที่ว่าเราก็ฟังรับฟังว่าอะไรที่เราต้องปรับตัวแบบทำให้มันดีอ่ะแต่เราก็ไม่ต้องแคร์เพราะบางคนถ้าเขารักเราจริงๆอ่ะเขาจะไม่วิจารณ์เราแบบนั้นหรอกเชื่อพี่ดิอย่างสมมติว่าพี่รู้จักกับกิ๊กอ่ะแล้วพี่จะไปเขียนไปวิจารณ์กิ๊กในโซเชียลทำไมพี่ไม่โทรศัพท์ไปคุยกับกิ๊กเลยว่าอะไรดีไม่ดีอะไรแบบเนี้ยงั้นคนที่รักกันเขาจะมาบอกกันตรงๆเขาไม่ต้องไปเขียนกันลับหลังหรอกพี่ว่านั้น ฉะนั้นอ่ะก็ให้เราคิดไว้เสมอว่าเราทุกคนมีคุณค่าเพียงแต่ว่าเราต้องหา
อืม
คนที่ คนคนหนึ่งอ่ะที่เขารักเราให้เจอแล้วเวลาเราเกิดปัญหาอะไรเราคุยกับเขา คุณค่าเราจะไม่ด้อยไปเลยในสายตาเขาและในสายตาตัวเอง แต่เราอาจจะฟังผิดคนคนที่เขาไม่รักเราเขาไม่ได้สนใจเขามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องอื่นเขาฟังเราเขาก็ไม่ได้สนใจเราก็เลยอาจจะเกิดความรู้สึก พี่ว่าอาจจะเข้าใจอะไรผิดอะว่าคนไม่เห็นคุณค่ายังมีคนเห็นคุณค่าคุณเสมอหาคนนั้นที่เจอแล้วคุยกับเขาค่ะ
อืมค่ะอาจารย์ค่ะและในมาถึงช่วงสุดท้ายวันนี้ค่ะก็เลยอยากจะขออนุญาตให้อาจารย์ฝากกำลังใจให้กับพวกเรานิดนึงนะคะว่า เราจะใช้ชีวิตในโลกใบนี้ให้มันมีความสุขได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้เดินอยู่บนหนทางแห่งความดีความสุขกันต่อไปค่ะอาจารย์ค่ะ
สำหรับพี่อ่ะ มุมมองที่มีความสุขคือพี่จะอย่างเช่นพี่คิดถึงกิ๊กพี่รู้ว่ากิ๊กรักพี่หรือลูกน้องพี่เขารักพี่พี่อยู่ด้วยพี่อ่ะโตขึ้นมาด้วยความรักแล้วก็จะอยู่ทุกวันนี้ด้วยความรักเท่านี้แหละค่ะไม่มีอะไรและความรักมันทำให้พี่อบอุ่นเสมอไม่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเลวร้ายความรักจะโอบอุ้มให้พวกเราอ่ะผ่านมันไปได้สมมติกิ๊กกำลังร้องไห้เรื่องอะไรอยู่พี่ก็ไปโอบกอดกิ๊กอ่ะความรักตรงนี้มันทำให้มันเหมือนกับเรื่องโลกที่มันดูเลวร้ายมันก็จะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดเท่ากับความรักที่คนมันให้เราอ่ะพี่ก็ยังเชื่อแบบนี้เพราะฉะนั้นอ่ะพี่ก็ยัง ก็ขอให้ทุกคนได้ ได้อย่าลืมคนที่เขารักเราอะแล้วก็ตัวคนที่เรารักอะเมื่อเกิดอะไรขึ้นเดินไปหาเขาถ้ากล้าเดินไปหาเขาเลยถึงจะไม่มีเวลาให้กันแต่เขาต้องมีเวลาให้เราบ้างแหละคนที่รักอะแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันจะโอบอุ้มฮิวใจเราอยู่ในสังคมทุกวันนี้ที่ เราถูกทำให้รู้สึกไม่รักกันทั้งที่จริงๆเราต้องรักกันนะคะใช่ครับ
ค่ะอาจารย์ปิงค่ะวันนี้ขอบคุณมากคุณเพื่อนเม้นต์มาเยอะเลยค่ะบอกขอบคุณอาจารย์ปิงมากค่ะนะคะต้องไปเป็นลูกศิษย์อาจารย์อีกคนแล้วค่ะก็มีคนถามว่ามาแล้วฟังย้อนหลังในที่ไหนนะคะบังเอิญเพิ่งเข้ามาก็อยากจะบอกว่าก็ไปติดตามชมได้ที่ช่องมีสตินะคะสะกดเลย ME แล้วก็ SATI เมื่อก่อนที่ทำรายการมีสติกับอาจารย์นะคะแต่ว่าช่วงหลังตั้งแต่กลับมาจากบวชก็เลยเอาที่เนี่ยค่ะมาไลฟ์สดธรรมะค่ะอาจารย์ค่ะก็ให้น้องไอ้นี่เขาตัดคลิปแล้วก็ขึ้นไปแฮงก็ทุกคนก็ยังสามารถไปดูย้อนหลังได้อยู่ค่ะอาจารย์ค่ะ
พี่ย้ำอีกทีนะกิ๊ก ย้ำอีกทีหนึ่งที่เมื่อกี้กิ๊กถามพี่ว่าฝากอะไรอ่ะคนท่านผู้ชมก็อยากจะฝากว่า เราบางทีเราเวลาไปฟังอะไรอ่ะเลือกฟังคนที่เขารักเรา ดีที่สุดเลยแต่ไม่ใช่แบบรักแบบว่าไอ้นั้นนะรักแบบหลงๆนะมันถึงรักเรานะเพราะมันทำให้เรารู้สึกมีความสุขมันที่ อย่างที่พี่บอกอ่ะคนเราอ่ะทุกวันนี้โดนแยกไปทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องไปแคร์คนนั้นคนนี้มากเกินไปจนที่บางที ต้องเดินไปด้วยความรักดีกว่า ถ้าคนไหนที่เพิ่งมาดูนะคะเดี๋ยวกลับไปย้อนดูได้หมดเลยว่าพูดอะไรไว้นะคะแล้วเราไม่มีโอกาสหน้าเราเจอกันนะกิ๊ก
อาจารย์ค่ะคนที่เราควรแคร์ที่สุดคือใครคะ
คนที่เราต้องแคร์ที่สุดพี่คิดว่าต้องอยู่ในแต่ละสถานการณ์บางทีก็เป็นตัวเราเองบางทีก็เป็นคุณพ่อคุณแม่บางทีก็เป็นเพื่อนมันก็ต้องดูสถานการณ์เราไม่พี่อย่าเป็นคนไม่มีสูตรพี่คิดแบบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าหลักธรรมแต่ละอันมันก็มาแก้ปัญหาเนี่ยไม่เหมือนกันถ้าเราต้องการความก้าวหน้าคุณก็ไปอิทธิบาทสี่ถ้าคุณต้องการเป็นที่พึ่งของคนคุณก็พรหมวิหารสี่ถ้าคุณต้องการสังคมสงเคราะห์คุณก็ไปสังคหวัตถุสี่ถูกไหมคะถ้าคุณต้องการอยากทำบุญเพื่อชาติต่อไปก็สัมปรายิกถะถ้าคุณต้องการทำเพื่อชาตินี้ก็ทิฏฐธรรมนิกถะประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมียาสำหรับทุกเหตุการณ์สำหรับเหมือนกับผู้ป่วยหรือเกิดเหตุการณ์ใดๆแค่เราเลือกธรรมะให้ตรงน่ะเราก็จะโอเคละแต่ทุกวันนี้บางคนเนี่ยเหมือนแบบเขาต้องไปอ่านธรรมะในสิ่งที่ไม่เกิดกับตัวเองก็อาจจะไม่เห็นประโยชน์ไงแต่ถ้าวันเกิดเรื่องราวแล้วไปอ่านแล้วตรงจะรู้ว่าโอ้โหพระเจ้านี่ทรงเป็นพระหมอที่เก่งมากๆเลยค่ะ
สาธุสาธุค่ะอ๋ออะไรนะคะ อ๋อค่ะได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงที่ได้เมตตามาให้ข้อคิดดีๆนะคะแล้วก็มาแชร์ธรรมทานที่เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะอาจารย์ค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะอาจารย์
ดีนะคะเราขอให้กัลยาณมิตรทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะอาจารย์ค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะอาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดี ขอบคุณรักษาสุขภาพนะเจอกัน
ขอบคุณค่ะรักอาจารย์นะคะ